เปิดจากตัวครับ
เปิดสามโคมครับ
สามโคมกับอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม เดือน
15 เดือนเพื่อปีกว่า
ครับผม
แค่นี้สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
65,000ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแบงค์ครับผม
ครับ แบงค์นี่แต่งงานไปเนาะแบงค์
บอครับ โสดครับผม
โสดเบิ่งเด้อผู้ใดผู้สาวเบิ่งเอาวัยรุ่น เลี้ยงควายงาม เอาพ่อมื้อนี้ที่เปิดจากตัวครับ
เปิดสามโคมครับ
สามโคมกับอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
มาพ่อกับควายแม่แรกเป็นควายแม่ลูก แม่นี่ชื่อว่าจังไดครับ
แม่ทอง
แม่ท้อง แม่ทองอันนี้ลูกซ้ายเพิ่น แม่ท้องนี่สูงเท่าไหร่ก็
สูง143
สูง143บวก
ครับผม
ประกันเนาะ143นี่
ครับผม
ประกันไว้143ความสูงเพิ่น อันนี้เป็นลูกซ้าย ลูกซ้ายสายใดครับ
พ่อกลมครับ
เป็นพ่อกลมเป็นลูกกลม
พ่อกลม
ลูกซ้ายนี่เพิ่นสูงเท่าไหร่ก่อน
สูง123ครับ
สูง123อายุ
อายุประมาณ ควายประมาณ 7-8 เดือนเนี่ยนะครับ
เพราะว่าความสูงเพิ่นได้ อนาคตพอพันธุ์พี่น้อง ถ่ายกันนะ ตัวแม่เพิ่น ตัวตอนนี้ท้องเพิ่นใส่ตัวใดไว้ครับ
ใส่เจ้าตาเพชรครับผมนะครับ
ใส่เจ้าตาเพชร ตาเพชรนี่โค้มโตเนาะ
ครับผมผสมตัวจริง
สมจริง ได้จากรอบแล้ว วันที่18เป็นรุ่นเราแต่ว่าพวกใครพลาดดอกพี่น้องกันครบตัว เจ้าตาเพชรนี่เป็นสายเบิ่มตัวเนาะ
สายเบิ่มพันล้านครับผม
ลูกสายเบิ่ม ผู้ใดกำลังมองหาควายใหญ่ นมสีเต่านมใหญ่ หางกะล่ามพี่น้องเอ้ย แม่ท้องนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูก
เปิดไว้190,000ครับผม
190,000ควายใหญ่ควายยาวด้วยพี่น้อง เขาเป็นสายใดเกาะแม่เพิ่น
สายพัฒนาครับผม
สายพัฒนา
สายพัฒนา
ท้องตัวที่สองตัวนอนในท้องเนาะ
ครับผม
คันมันติดกับตัวที่สองเหรอพี่น้องเอ้ยควายเป็นควาย ไปลูกตัวแรก ตัวที่สองก็ไปรุ่นเอา เบอร์โทรศัพท์นะครับ
0085
085
49 494
494
488ครับผม
488อีกเบอร์หนึ่งเด้
093
093
497
497
2118ครับผม
2118ราคานี่ต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อรองกันได้ครับผม
เป็นกล้วยใหญ่ได้อพี่น้องโทรมาสาว่าทันเด้อนี่แม่น เป็นกล้วยแม่ลูก หน้าเขาก็งาม มาพ้อกับตัวที่สองบาท แม่นี่ซื้อว่างได้ครับแม่
แม่โบนัสครับ
แม่โบนัส ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
140เท่าไหร่ฮะ40บวก 45บวก
145บวก เป็นควายใหญ่ควายสูงเป็นสายใดก็ครับ
สายอหย่างสายปานสุรินทร์
สายปานสุรินทร์ เพิ่นได้ลูกจากตัวแล้วครับแม่น
ลูกแรกของเขานะครับ
ลูกแรกเป็นลูกสาวลูกเบิ้มพันล้าน เนี่ย ลูกสาวขี่อ้อน ลูกสาวเป็นลูกเบิ้มพันล้านได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
2 เดือนกว่าครับผม
2 เดือน 2 เดือนกว่า เป็นลูกสาวเบิ้ม เป็นควายใหญ่ อ่างใหญ่ไข่งาม
ค่ายสวยครับ
นมซีเต้า นมใหญ่ควายเลี้ยงลูกเป็นแต่เลี้ยงลูกดีอยู่พี่น้อง ควายงาม ตอนนี้ท้องเพิ่นใส่ไม้
เจ้าไม้
เจ้าไม้ เจ้าไม้ ได้จากมือแล้วพี่น้อง ได้จากมือแล้ว
ประมาณ
13 พฤศจิกา ไปรุ่นเราเด้อพี่น้องเลย ว่าท่านได้ผ่านรอบถึงแม่นแล้วเนาะ
ครับ
ไปรุ่นเรา ผมนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
65ครับ
650,000
650,000ครับผม
65 คะแนน
ครับ
65ใหญ่เด้อพี่น้อง650,000สายป่านสุรินทร์จ้างหนา ถ่ายรอบตัว เอาพ่อกับ ตัวที่สาม
คมที่สาม
ตัวนี้เป็นแม่เดียว
ครับผม
ซื้อว่าจังใดของแม่นี่
แม่ทอง
แม่ทอง ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
141ครับ
141ประกันไว้เนาะ141นี่
ครับผม
141บวก142พุ่นละแต่ว่าเราประกันไว้
ประกันไว้141
ตัวนี้ท้องใกล้สิออกเหลือพี่น้องท้องเบิ่มพันล้าน
7 เดือนจะเข้า8 เดือน
16 กุมภา 65มือออก ไกลแล้ว ตัวใหญ่เป็นสายใดก่อนครับ
สายเพชรอุดรครับผม
ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดร
หน้าตาเพิ่น ไปหูฟ้อนลำ
หน้าตาสวย
เป็นควายอ่างใหญ่ ที่สำคัญใส่เบิ่มพันล้านไว้ ควายตัวนี้มีตำหนิบ่ครับ
ไม่มีตำหนิครับผม
บ่มีตำหนิเนาะ
ไม่มีตำหนิ
นมสีเต้าคก หูบ่ครับควายตัวนี้
เคี่ยงครับ
เชื่องดีเนาะ กินหญ้าก็เก่งแต่
ขี้เล่นได้ครับตัวนี้
กินหญ้าเก่งบ่
กินหญ้าดีเคี่ยง กินง่ายอยู่ง่าย
ควรดี แม่นี่สิเปิดไว้หลายปานใดครับ
260,000
ควายอ่างใหญ่ ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ครับ
260,000เป็นรุ่นเราสิได้ตัวแม่ตัวผู้พี่น้องเอ้ย ลูกตัวที่แล้วเพิ่นเป็นตัวผู้ที่ตัวแม่
ตัวผู้ครับผม
เป็นตัวผู้เนาะ
ลูกตัวที่แรกเป็นตัวผู้
ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเราตัวแม่ พ่อกับตัวที่สี่ตัวสุดท้ายบัดตัวนี้ชื่อว่าแม่หยังครับเนี่ย
แม่ดอก
แม่ดอกเป็นควายแม่สาว
ครับผม ควายแม่สาว
เป็นควายสายใดครับ
สายเบิ่มครับ
สายเบิ่ม
พ่อเบิ่ม
สายเบิ่มเนาะเบิ่งขวัญเรา
ขวัญสวยขวัญงาม
ขวัญงามความสูงมันเท่าไหร่ครับ
130บวกครับ
ความสูง130บวก
ประกันไว้ที่130ครับ
ประกันความสูงไว้130
ครับผม
ควายแม่นี่มีตำหนิบ่
มีตำหนิครับตำหนิอยู่ที่หางครับผม
นมสีเต้า
นะครับ
ตำหนิหางว่าสั่นเราอ่ะ
ตำหนิหางดอก
แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยบ่มีตำหนิมีตำหนิแต่หาง
ครับ ตำหนิที่หางดอก
อย่างหนา อย่างหนาอย่างหนา ตัวใหญ่ อ่างใหญ่ ได้จากเดือนแล้วครับเพื่อน
15 เดือนครับ15-16 เดือน
เป็น 15 เดือนเพื่อปีกว่า
ครับผม
แค่นี้สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
65,000ครับ
65,000
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์อีกจากรอบนะครับ
085
085
497 โอ 4 494
494
488
488
ครับผม
มีเบอร์เดียวบ่
มี093
093
497
497
2118ครับผม
2118 ใจกระทุ้งเราสามารถราคานี่ต่อรองได้อยู่ตัวเนาะ
ต่อรองหน่อยครับ 65,000 ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้คือเก่า ได้ทุกคมมาท่านเนาะว่า
ครับผม
ท่านเก่าไว้สำนี้ก่อนสวัสดีครับ
ครับผม